สวัสดีครับผม watford นะฮะจาก channel watford Raptor นะฮะ วันนี้เราส่งงานกันนะครับ ท่ามกลางฝนตกนะฮะ เป็น Raptor ปี 20 นะฮะ วันนี้ลูกค้ามาจัดทรงใหม่นะครับใส่ล้อยาง Fuel Off-Road นะฮะ กันชนหน้าหลัง Hamer นะครับ roll bar นะครับ สเต็ปหล่อๆนะครับ คันนี้เป็นรถสีดำนะฮะ รถเพิ่งออกจากศูนย์เลยนะครับ เอามาแต่งนะฮะ ใส่กันชนหน้า Hamer แล้วก็ล้อนะครับเป็น Fuel Vapor นะครับ นี่นะ สี tint นะครับ กับสีดำนะครับเข้ากันมากหล่อๆใส่ยางมัด นะครับยางมัดตัวนี้ เสียงไม่ดังนะครับ เทียบเท่าเสียงเดิมนะครับแล้วก็ เราก็ปาดซุ้มล้อนะครับเพื่อยัดยาง oversize นะ โอเคอ่ะฝนตก ข้างหลังก็ประมาณนี้ ให้ดูครับ ใส่กันชนหลังนะครับ Hamer นะครับพร้อมธงแดง แล้วก็ roll bar Hamer รุ่น Warrior นะครับ เปลี่ยนไฟท้ายนะครับสี smoke นะครับ ส่งงานหล่อๆฝนตกพอดีนะครับ ก็ช่วงนี้ Raptor จะมีโปรโมชั่นนะครับแถมล้อกับยางนะฮะ แถมล้อกับยางครับแล้วก็ไอ้พวก กันชน roll bar นี้เราก็สามารถติดเพิ่มได้นะครับ ก็ประมาณสัก 7-8 หมื่นนะ โอเคถ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ เดี๋ยวสักพักลูกค้าก็จะมารับรถนะครับคันนี้ไปออกมาจากศูนย์อื่นนะครับแล้วก็มาให้เราแต่งนะฮะ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ